สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโฟร์ท คเชนทร์นะครับ ผมรับบทเป็นปรามครับ
เออ
อือหือ
ทำไมเราคนเดียวอ่ะวันเนี้ย ชีวิตมันเศร้าเหรอ
ใส่เพลงเศร้าผมด้วยนะ
อ่ะใส่เราเพลงเศร้าไปเลยเมื่อกี้ตอนที่ระหว่างยืนรอคุณบอกว่าคุณเหงามากเลยนะคนเดียว
เหงาจริงครับ คือเนี่ยคือถ้าเกิดแผนกล้องไปก็มีแต่คนมาเป็นคู่กันนะ ขนาดพี่ๆแฟนคลับเขายังมาเป็นคู่กันเลย
เอ้ยแต่เราก็เห็นคู่คุณอยู่แบบแวบๆนะอ๋อไม่ใช่คู่เรียกว่าเพื่อนสนิทแวบๆอยู่
รุ่นพี่ที่รู้ใจ
เออ
ถูกต้อง
เออ เป็นยังไงกับเรื่องนี้
ครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างได้ประสบการณ์ครับอันนี้เข้าสาระแล้วโอเค
โอเค
<laughs> เมื่อกี้ผมไร้สาระอยู่ครับก็ได้ประสบการณ์จริงครับ เพราะว่าแบบ หลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้แล้วเราแบบไม่เคยเจอมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอในกองนี้ครับ แล้ว มีรุ่นพี่ที่แบบมีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับค่อนข้างที่จะ ให้คำแนะนำที่ดีได้เลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
อืมอ่ะเราไปถ่ายทำบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ของผมมันจะเป็น part เกาะซะส่วนใหญ่ครับบรรยากาศในการถ่ายทำก็ ของผมมันจะเป็น way ที่แบบ ถ่ายวันละซีนวันละสองซีนสองซีนเลยประมาณนี้ มันก็จะแบบชิลๆหน่อยไม่ได้หนักมากแต่ของฟอร์ดกับพี่พีนี่ค่อนข้างที่จะหนักครับเพราะว่าถ่ายตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาถ่ายอีกเช้าจนเย็นอีกรอบหนึ่งคือแบบ
ถ้าอย่างนั้นเราไปอยู่เกาะเราต้องมีเห็น
หลายวันเลย
moment ฟอร์ดพีท เล่ามาเลย เล่ามาเลยระบายความอัดอั้นตันใจของเราออกมา
ผมว่ารอดูตอนซีรีส์ on ดีกว่าไหมเดี๋ยวเราเล่นแท็กกันไงแล้ว
อ๋อคุณต้องมีเบื้องหลังมาแบบกระตุ้นแฟนๆนิดนึง
เรา ผมบอกเลยว่ามีเบื้องหลังให้พี่ๆทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ
ถ่ายไปเยอะมาก
เพื่อนเรายังเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนเราไม่เป็นเพื่อนเราไปอยู่กับพี่พีทแทน
ก็ต้องดูสถานการณ์นะตอนนั้นว่ามีคลิปใครให้ลงครับ
เออ แสดงว่าเรานี่คือใน memory ในโทรศัพท์ก็คือพร้อมเลย
คือตอนนี้รูปตัวเองน้อยกว่ารูปฟอร์ดกับพี่พีทอีกนะ
เอ้ย
จริง
ถ้าอย่างนั้นเราต้องมีแบบอย่างนี้คุณก็ต้องเป็นแบบหัวหน้าเรือเราป้า
ผมอะกัปตันครับ
เอ้ย กัปตัน
Baby Feet นี
เออ ให้เรียกกัปตันโฟแทนใช่ไหม
่ <laughs> ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นกัปตันต้องแบบว่า กระตุ้นหน่อยสิ EP 1ถ้าเป็นแฟนทำอะไรแบบกัปตันจะปล่อยคลิปหรือปล่อยอะไรดี
ก็ถ้าเกิดเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับเมื่อกี้เขาจะทำอะไรกันนะจะมีอะไรคอนเทนต์อะไรให้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว
เราเน้นประหยัดปล่อยรูปที่เรามี
เราจะประหยัด เราจะปล่อยคลิป ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้าทุกคนช่วยกันโอเคไหมฮะ
เออแล้วตัวละครเราเป็นยังไงเราต้องพูดถึงตัวละครเราด้วยสิ
ตัวละครผมก็ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้บนเวทีก็ประมาณว่าแบบค่อนข้างเป็น GB เลย General Base แบบ ลูกพี่สั่งอะไรลูกพี่บอกให้ทำอะไรก็คือทำอย่างนั้นทุกอย่างไม่เคยขัดรุ่นพี่ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอย่างนี้เลยจริงครับใช่
แต่จริง character นี้ก็มีความคล้ายๆเรื่องก่อนที่เราด้วยหรือเปล่า
มันค่อนข้างคล้ายครับแต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโผงผางกว่าหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่า มันใช้ชีวิตมาด้วยตัวคนเดียวครับอย่างตัวซัน
เศร้าอีกแล้วเหรออยู่คนเดียวเหรอ
จริงๆพี่มันแบบโตมาโดยที่แบบ ทำงานตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างที่จะแบบโตกว่าวัยหน่อยนึงใช่แล้วก็ค่อนข้างมีความโผงผางพูดแบบอาจจะพูดไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นด้วยประมาณนั้นครับใช่ใช่
มีความใกล้เคียงหรือห่างจากตัวเราไหมคะ
ค่อนข้างห่างใน part ที่แบบ โผงผางละกันครับแล้วก็ค่อนข้างที่ใจร้อนหน่อยห่างกันหน่อยผมใจเย็นผมใจเย็นมาก
จริงปะเนี่ย
จริงครับผมใจเย็นจริง
ตบตากันแบบ
ผมใจเย็นนะครับผม หรือเปล่า
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นเราต้องให้คุณฝากแล้วสำหรับ EP 1ที่กำลังจะมาถึงนี้
<laughs>
ให้เป็นกำลังใจให้คนอยู่คนเดียวอย่างตัวละครของคุณหน่อยสิ
ครับผมก็
เขาย้ำมาก่อนว่าเขาอยู่คนเดียว
เจ็บหัวใจ
เจ็บหัวใจอ่ะเราเจ็บเลยเหรอเรายังไม่ทันเริ่มเราเจ็บเลยเหรอ
โอ้ย จี๊ดเลย นั่นแหละครับก็ฝากด้วยนะครับผม Love Sea The Series ต้องรักมหาสมุทรนะครับผมตัวละครปาล์มนะครับเป็น ตัวละครที่คอย support พี่ๆเสมอก็ฝากตัวละครปาล์มด้วยนะครับ
ถ้าแบบพี่ๆอยากเห็นคลิปฟอร์ดพีทหรือรูปฟอร์ดพีทเราต้องแท็กมาที่ทวิตต้องแท็กมาที่ไอเทคของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝาก account ไหนเป็นแฟนแท็กมาแล้วก็แท็กเราด้วยสี
อ่า ครับผม X ของผมนะครับก็ FORTHPCSP ครับ แล้วก็ IG แล้วกันเนาะ IG ครับ FFORTHPCSP ครับอย่าลืมมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ในนั้น
เออโอเคจ้า
ครับผมขอบคุณครับ